พอมันทำอะไรเสร็จมันก็เหนื่อยใช่ปะก็ไปนอนดูทีวี มันดูไปได้สักพักหนึ่งอ่ะอยู่ๆบุคคลลึกลับคนนั้นอ่ะเขาก็เปิดกล้องเฉยเลยเว้ย
เหรอ
ใช่ใช่
แล้วอยู่ดีๆเขาก็เปิดตอนที่คุณอยู่งั้นเหรอ
ใช่ไม่ผมไม่ใช่ผมดิไอจอ
โทษที
<laughs>
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
โอเคถ้าเราไปแล้วเราเจอปูนอีกถุงหนึ่งผมจะเริ่มเล่าเรื่องแล้วถือว่าเราโชคดี
โอเค เมื่อกี้ได้มาหนึ่งใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ได้มาแค่อันเดียว
โอเค
ไงผมรู้ที่เยอะป่ะ
เกินไปหรือเปล่าคุณนี่มัน pro player
คุณรีบลงยัง
เฮ้ยอันนี้ตกได้ผมจะจบละ
<laughs> เอาดีเอาดีเอาเลยคุณเอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสาม
ลุย
อุ้ย ผมจบหมดเลยไม่แบ่งใคร
<laughs>
โอ้ พูดว่าครู เขาโกรธหรือเปล่านั่นน่ะ
คุณถ้าเกิดคุณพูดกันแล้วเขาแทงคุณอ่ะคุณตายปะเนี่ย
ก็ตายแต่คุณก็จะมาช่วยผมเชื่อแบบนั้น
<laughs> ถูกผมอาจจะไปช่วยคุณแต่ไม่รู้เราจะรอดหรือเปล่า
เราจะรอดเว้ย
เอ้ยแต่จริงๆแล้วผมก็ตึงอยู่แหละถ้าเขาทำอะไรคุณอะก็โดนผมถูกปะ
ถูก ถูก
เออ
เริ่มเล่า
ยังสิใจเย็นผมต้องได้อีกอันหนึ่งก่อน
เอายัง โอเค
เอ้ยแต่ว่าได้ไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ถูกปะ
ถูกอยู่ที่ผมไง
เดี๋ยวก่อนนะผมจำได้ว่ามันอยู่แถวเนี้ยแหละ
เขาเล่นน้ำ โอเค
เออ เออ ตรงไหนวะ คุณพอนึกออกปะเคยมาไหมแถวเนี้ย
เหมือนจะเคยนะ
น่าจะซอยนี้ ไม่ใช่ ผมว่าช่างมันเถอะมันมีแค่กองเดียวเองตรงเนี้ยแล้วเส้นนี้มีอีกไหม
เส้นนี้อย่างนั้นเหรอ เออลองเลี้ยวดู ลองเลี้ยวอีกเออ อยากไปทางซ้ายไหม
<laughs> เหมือนคุณรู้แต่คุณไม่บอกอ่ะคุณรู้จริงปะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยบังเอิญเจอพอดีเลยข้างหลังข้างหลัง
ไหน โอ้
ผ้าใบสีเขียวอะ
โหคุณไม่ได้บังเอิญคุณรู้
<laughs> คุณลงไปผมจะวิ่งไปอีกตรงหนึ่งคุณดวน
โอ้โห
อุ้ยอันนี้ไม่ได้อ่ะ
คือคุณรู้คุณก็บอกผมดิ
ผมไม่รู้ ผมเคยมาช่วยไอ้บ๊อบแต่ผมนั่งเฉยๆ
คือไอ้บ๊อบมันรู้เยอะถูกป่ะ
ถูกมันรู้เยอะครับแค่นอกเมืองหมูต่าง
ไม่เป็นไรผมเซียนในเมืองมากกว่าดิ
ๆได้งั้นปุ๊บเก็บก่อนแล้วค่อยไปในเมืองดีกว่า
ผมจะเล่านะในเมื่อเจอไปแล้วกองหนึ่งโอเค
โอเค ครับ
เล่าไงดีนะ คุณอยากฟังเรื่องไหนก่อนดีอะ
เอาเรื่องผมอยากฟังทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยเหรอ
ทุกไม่ทุกเรื่องที่คุณจำไอ้ที่คุณคิดว่า
ได้ได้
น่าเล่า
ก็คือ ก็คือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมูอยู่สามตัว
ลูกหมูงั้นเหรอ
ใช่ เฮ้ยลูกหมูกี่ตัววะแป๊บหนึ่งนะ
สามแหละ
ใช่ไหมสามตัวใช่
แต่มันไม่น่าใช่เรื่องที่คุณจะเล่าหรือเปล่า
แล้วก็คุณโหคุณอย่าเพิ่งขัดดิแล้วก็มีหมาป่าตัวหนึ่งใช่ไหมใช่ใช่หมาป่าไหม
ขอโทษ อืม เธอ
คุณผมจะเล่ายังไงดีอ่ะต้องเล่ายังไงอ่ะผมไม่รู้จะเล่ายังไงอ่ะ
เล่าเรื่องไหนลูกหมูเหรอหรือเรื่องอื่น
เรื่องอื่นดีเรื่อง <laughs> เรื่องลูกหมูไม่เอา
ไม่มันไม่รู้จะเล่ายังไงใช่ไหม
ใช่ผมไม่รู้จะเล่ายังไง
เออมันก็พูดยากจริงๆแหละ
ใช่ไหม ผมต้องหาวิธีแป๊บนึงมันต้องใช้ความคิดเล็กน้อย
เข้าใจ เออ ใช่ใช่
ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่ผมไม่อยู่อ่ะ
ครับ
นั่นแหละผมก็ เอ้อแป๊บนึงขอคิดอีกรอบ
<laughs> คุณเพชรกำลังจะเล่าเหตุการณ์เหรอ
<laughs> ใช่ใช่มันก็ใช่เหตุการณ์ เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของไอ้นี่แล้วกันนะไอจอ
เคอ่านกระทู้
ใช่ผมไปอ่านกระทู้มาวันนั้นอ่ะ
อืม
เออแล้วทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของไอ้จอนะเพราะว่า เหมือนไอ้จอเนี่ยมันไป อุ้ย เหมือนไอ้จออ่ะมันไปนี่ไปต่างประเทศใช่ไหม
ครับ
คือมันอ่ะไปทำธุระของมันแหละไอ้จออ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าไปทำอะไรของมันก็ไม่รู้
อ่ะ เออ
ก็คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่า แต่มันเล่ามันเขียนกระทู้ไว้สนุกมากเลยนะไอ้จออ่ะ
เขียนไว้อะไรนะ
ผม เขียนกระทู้ไว้สนุกมากเลยผมก็เลยจะมาเล่าให้คุณฟังไง
ยังไงครับ
ก็ เหมือนพอมันไปใช่ไหม
เออ
วันแรกอ่ะ มันจะต้อง คือช่วงนั้นอะ มันสถานการณ์มันไม่ค่อยดีมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีโรคระบาดอ่ะคุณ
อ่าเข้าใจ
ใช่มันก็เลยต้องกักตัวก่อน
ครับ
<laughs> อันนี้คือมันได้ใช่ไหม
เออได้
<laughs> โอเคโอเค
ผมใช้บ่อยกระทู้อะ
โอเคเอ้ยขอโทษครับ
อู้ว้าว
ขอโทษครับ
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 ครับ
เขาเซ็งเลย
เฮ้ยเขาเซ็งจริงเหรอ
ไม่เซ็งไม่เซ็ง
อ่ะแล้วกันนะผมต้องไปตึกข้างโรงพยาบาล อุ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยคุณผมว่าเขาไม่ใช่ละไอ้เขาติดใจแต่ผมปะเนี่ย
เอ้ยเขาง่วงแหละไม่เป็นไร
เหมือนแบบโดนชนทีนึงขอคืนทีนึง
หยิกทีหลังอะชนะเข้าใจปะ
โอ้โหงั้นยอมไม่ได้กลับไปทันไหมเนี่ย
อย่า
อ่ะต่อนะคือ ไอจอมันก็ต้องกักตัวถูกไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอมันไปถึงใช่ไหม มันก็คิดว่า เฮ้ยรอบนี้มันต้องดีแน่เลยที่กักตัวมันต้องโอเค
อืม
คืออาหารมันต้องอร่อย ห้องมันต้องน่าอยู่แต่พอมันไปถึง
อืม
<laughs> มันก็โอเคนะแต่ อย่างแรกเลยคือที่ไอจอมันบอกว่ามันไม่ชอบอ่ะ
อ่ะ
คือห้องน้ำ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าห้องน้ำปกติอ่ะมันจะต้องที่ฉีดตูดอ่ะ
อ่า
เออใช่ปกติมันจะต้องมีใช่ไหม
ทุก
แต่พอไปถึงอ่ะมันไม่มี
แล้วที่ ในอดีตมันเคยมีอะปะ
ในอดีตมันเคยมี มัน ใช่อดีตมันเคยมีใช่ในอดีตมันเคยมี
แล้วไงต่อแล้วไม่มีแล้วทำไงอ่ะ
ไม่มีเลยทีเนี้ย ไอจอมันก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่า เชี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยกูว่าไม่ได้ว่ะ กูว่าพวกเราอ่ะไม่ต้องขี้กันหรอก <laughs> ทั้ง14 วันอ่ะ
แต่ไม่ได้ทำจริงๆหรอกใช่ปะ ไอจอมันเขียนไว้หรือปะ
<laughs> ใช่ไอจอมันเขียนไว้แต่คุณอย่าเพิ่งดีมันยังไม่จบ
โอเคมา
แต่พอผ่านไปอ่ะ ยังไม่ถึงวันหนึ่งเลย มันคุยกับเพื่อนในกลุ่มใช่ไหมเพราะว่า มันไปเจอกันไม่ได้อ่ะมันก็เลยต้องคุยกันในกลุ่มอ่ะ
อืม
มันก็มีเพื่อนคนหนึ่งว่า
อืม
กูว่ากูไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วมันก็ต่างคนก็ต่างคิดวิธีที่ทำให้เรารู้สึกสบายที่สุดอ่ะ
อืม
มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งคิดมาว่า มึงลองเอาขวดน้ำเจาะเจาะฝาไหม
ขวดน้ำจ่อฟ้า
<laughs> ใช่
เขาได้เขียนชื่อย่อไหมว่าเจ้าของความคิดเนี้ยคือใคร
มันคือไอ้จอเหมือนกัน
อ๋อ <laughs> โอเค
<laughs> เยอะแม่งหลายจออ่ะ คือไอ้แก๊งนั้นมันจอเยอะจะเยอะไปหน่อยคุณอาจจะงง
เข้าใจ
ใช่ใช่ความคิดนั้นมันก็แบบว่าเหมือนจะดีนะแต่มัน ผมว่ามันไม่น่าดีว่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะผมลืมที่เอาปูนอ่ะต้องไปตึกโรงพยาบาล อ๋อขอ mark แป๊บ
คุณบอกให้ผมมาก็ได้นะ
เออแล้วทีเนี้ยพอไอจอมันคุยกับเพื่อนอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
อืม
มันก็ไปทำธุระของมันแหละแบบ คือมันไปแข่งอ่ะมันก็เออมันก็ไปซ้อมของมันถูกไหม
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอตกดึกเว้ย น่าจะเป็นวันที่ ประมาณวันที่สองหรือวันที่สามเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ว่ามันเขียนไว้แล้วผมอ่านนานแล้วอ่ะผมจำไม่ได้
อืม
มันก็ พอมันทำอะไรเสร็จมันก็เหนื่อยใช่ป่ะมันก็อยากจะนอน
อืม
ทีเนี้ยมันก็ไปนอน มันก็ว่างแหละมันก็ไปนอนดูทีวีมันก็ไปเปิดเจอช่องหนึ่งเว้ย
อ่ะ
ใช่มันไปเปิดเจอช่องหนึ่ง
อืม
มันเป็นช่องที่แบบ เจ้าของช่องผมว่าน่าจะขี้เมาหน่อยๆอ่ะ
ขึ้นต้นด้วยตัว L แหละผมว่า
ฮะ ไม่ใช่
ช่องขึ้นต้นด้วย
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคือช่องไหนอะดิ
เออ แล้วไงอีกงั้นเหรอ
ตอนแรกดูไปสักพักก็ว่าคุณนะคนเนี้ย
อืม
แต่จริงๆมันอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะ
อ่าฮะ
คือคนนั้นเขาก็เป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> พูดผิด
พูดดีได้ก็จะ
เอ้าพูดได้ใช่ไหมเนี่ย
กระทู้กระทู้เออ
อ๋อโอเคเออโอเคพูดได้โอเค คุณผมว่าผมเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งวะ
เออพูดไปให้ผมช่วย
<laughs> โอเคโอเค
อยากรู้เหมือนกันจะไปถึงไหนเอามาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าผมรอตรงนี้ดีกว่าวะขับรถไปงง
แค่
เฮียทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย โอเคเรามายืนคุยกัน
อืม
ก็ถึงไหนแล้วนะถึงที่มันไปนั่งดูทีวีแล้วใช่ไหม
อืม
อ๋ออ๋อใช่มันก็ไปนั่งดูมันไปเจอช่องหนึ่งเว้ยคือเจ้าของช่องอ่ะค่อนข้างจะขี้เมานิดนึง ไม่นิดหรอก
อืม
ผมว่า ก็คือเหมือนเขาคนนั้นอ่ะคนที่ไอจอมันไปดูใช่ไหม
อ่ะฮะ
เขาว่ากันว่าเป็นเหมือนคล้ายๆบุคคลลึกลับอ่ะ คุณนึกออกปะ
ยังไงอ่ะ
ก็คือแบบเขาไม่ค่อย ดำเนินรายการเท่าไหร่อ่ะ
อ่า <laughs> เออเข้าใจเข้าใจ
<laughs> ไอ้เหี้ยปวดหัวเลยแล้วทีเนี้ย
เออเออ
ไอ้กูไม่เหี้ยคุณยังไม่เล่าดีกว่าเดี๋ยวค่อยเล่า
ทำไมอ่ะ
มันมีคนมาป่วนสมองผมว่ะ
คุณสมองคุณมีปัญหาเหรอ
ใช่มันมีเด็กเหี้ยคนหนึ่งเข้ามาในสมองผมอ่ะผมปวดหัวเลย
นั่นมันเชื้อไวรัสนะต้องจัดการกำจัดมัน
ต้องกำจัดมันเหรอ
เอ๊ะหรือจะไม่ต้อง
ถ้ากำจัดมันนะขอคิดดูก่อน
ไม่รู้ กินยาก็หายแล้ว
ถ้าสมมติกำจัดมัน สัก15 นาทีเป็นไงอ่ะ
15ผมก็ว่า work นะแต่เราจบกันพอดี
อ๋อเออสัก15 นาทีนะ
อ้อนวอนสิ
<laughs>
อ้อนวอนพี่เขาแซ่
โอเคผมจะเล่าต่อละก็คือตอนนั้นพอไอจอมันดูไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ
ครับ
อยู่ๆบุคคลลึกลับคนนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็เปิดกล้องเฉยเลยเว้ย
อืม
<laughs> คือคุณไม่ตื่นเต้นอ่ะคือเหมือนเขาไม่เคย เปิดมาก่อนเลยนะเว้ยคุณ
เหรอ
ใช่ใช่
แล้วอยู่ดีๆเขาก็เปิดตอนที่คุณอยู่งั้นเหรอ
ใช่ไม่ผมไม่ใช่ผมดิไอจอ
โทษที
<laughs>
ไอจอมันเขียนไว้ละเอียดเหมือนกันนะ
นี่ไงผมกำลังซูมอ่านอยู่เนี่ยบรรทัดที่ห้าย่อหน้าที่สี่
อ่าอะไรยังไงอีกครับเนี่ย
แล้วทีเนี้ยไอจอมันก็ดูไปได้สักพักหนึ่งใช่ปะ
อ่า
มันก็เห็นคนคนนั้นอ่ะ ใช้คำว่าเขาเป็น ดาราแล้วกันนะ
อ่า
ดาราคนนั้นเขาก็ เหมือนเขาจะดื่มด้วยนะ
อ่าฮะ
เขาก็น่าจะแบบว่าได้ที่อ่ะน่าจะได้ที่นิดนึง
อืม
แล้วเขาก็แบบแอบเต้นเบา
เขาเขียนไว้ละเอียดนะ
ๆเอ้ยอะไร
แต่ว่า อืม แกดูนี่มันสนุกจริงปะเนี่ย
<laughs> มันก็ ผมว่าจริงๆแล้วมันอาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้นะเว้ยแต่ว่าไอจอมันเขียนไว้ว่า
อ่า
มันสุดท้ายอ่ะมันก็ดูได้แค่แป๊บเดียวดูได้แค่ถึงตอนนั้นแหละเพราะว่า
เออ
มันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งคืออยู่ดีๆอ่ะมันมีคนพิมพ์แท็กชื่อไอจอมาไงไอจอมันก็เลยต้องหนีไปก่อน มันก็เลยอดดูต่อ
แต่ผมก็ดีแล้วนะ ผมว่า
เนาะไอมือบอลคนนั้นมันคือใครก็ไม่รู้
ที่หนี ที่หนีไปอ่ะดีแล้ว
แต่ผมว่าผมสงสารไอจอนะไอมือบอลคนนั้นมันคือใครวะ
จริงเลวจริงๆเลย
สุดยอดมากเลยนะ
แต่เชื่อไม่แต่ว่า
คนเขาอุตส่าห์แอบ
ดีแล้วหมายถึงว่าคนมือบอกคนนั้นน่ะทำดีแล้ว
คือคุณต้องเข้าใจในมุมมองของไอจอด้วยสิ
ไอจอมันทำไมอ่ะ
ไอจอมันก็ต้องหนีไง
ก็ถูกแล้วก็ถูกแล้วที่หนีไปไงเพราะว่าถ้าอยู่อ่ะ ก็อาจจะไม่ดีนึกออกไหม
อ๋อ
ผมว่านะ
<laughs>
แต่ว่าเอาแล้วฝาขวดน้ำอันนั้นผมคือมันหายไปแล้วเหรอ
ไอฝาขวดน้ำมันใช้ไม่ได้ไงมันไม่ work แล้วไงก็เลยเปลี่ยน
แล้วสรุปใช้อะไรจอได้เขียนบอกปะ
ไอจอบอกว่าใช้ทิชชู่เปียกเอา
ชีวิตสงสารในจอมันนะเว้ย
<laughs>
เรื่องนี้จบไปงั้นเหรอ
ใช่เรื่องนี้มันก็จบไปแล้วก็ผ่านพ้นไป
คือ เออ
ไม่อันนี้คือมันเป็นชีวิตประจำวันของไอ้จอไง
ก็ดี
มันเขียนไว้
แล้ว ไอจอมันเขียนไว้ว่ามันได้ดูนานแค่ประมาณเท่าไหร่
เฮ้ยมันดูไม่นานหรอกประมาณแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แวบเดียวนะ
ใช่ใช่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค
แล้วมันก็ไป เหมือนไปนอนเลยมั้ง
อืม
ไม่รู้ว่ามันไม่ได้เขียนไว้นะ
โอเค
จริงๆมันมีเรื่องที่มันทำให้เราเศร้าได้ด้วยนะแต่ไม่เอาดีกว่า
อะไรอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่ไอ้จอมันเศร้าอ่ะ
จริงเหรออยากรู้เรื่องเศร้า
ไม่เอาผมไม่ชอบฟังเรื่องเศร้าของคนอื่นนะดิ เนี่ยผมอ่านไปผมน้ำตาจะไหลโอ้โหมันซึ้งเกินไป
ทำไมอ่ะ เกินไปหรือเปล่าเอ้ยแล้วทำไมคุณได้อ่านเนี่ยผมไม่ได้อ่านอ่ะ
อ้าวคุณเข้าดิมัน
พันทิปเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
เอ้ยฮะ ไม่ชอบอ่านเรื่องเศร้าเหรอ
ผมไม่ค่อยชอบเรื่องเศร้าเท่าไหร่อะดิ
เรามีเรื่องจริงจังไหมเรื่องแบบเครียดอะไร
อ๋อ มีดิเรื่องเครียดอะมันน่าจะมีอยู่แล้วแหละ
อ้าวแล้วกระทู้อาหารมีไหมแบบอาหาร ที่แบบ ชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเขียนถึง
อ๋อมีไอจอมันเขียนไว้อยู่
ยังไงยังไง
อาหารที่มันชอบที่สุดก็ คือ มันเขียนไว้สามเมนูที่มันชอบที่สุดนะ
ว่ามาครับ
อย่างแรกเลยคือ หมูย่าง
อ่ะฮะ
อย่างที่สองคือ เนื้อย่าง
อ่ะฮะ
<laughs> อย่างที่สามคือ ซุปเต้าหู้ แล้วก็ จำปง เอ้ยจริงๆแล้วมีอีกนะไก่ทอดแล้วก็ บิบิมบับนั่นแหละมีแค่นั้นแหละที่ชอบที่เหลือไม่ชอบละ จริงๆมันเขียนไว้หลาย หลายกระทู้เลยนะ
อืม นึกไม่ออกละสินะ
ไม่ผมกำลังอ่านเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะ
เลือกอยู่งั้นเหรอ
ใช่ เรื่องเพื่อนในจอไม่ได้พูดไม่ได้เรื่องนั้นน่ะ
มีเรื่องหลอนไหม
เอ้ยแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องหลอน ไม่มีนะแต่ถ้าเป็นเรื่องเศร้าเดี๋ยวไว้วันหลังได้ปะ
เพราะมันยาวเหรอ
ไม่ผมจะเล่าแต่ว่า ต้องแอบเล่าอ่ะ
ได้
เอาเป็นแบบแอบเล่าแล้วกันเนาะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ผมก็โมโหแล้วปูนไม่มาสักทีอ่ะ
รู้จักที่อื่นอีกไหมอ่ะ
เอ้ยผมมีอีกที่หนึ่ง
อือฮึ
ไปดีกว่าเรา
คุณเป็นคนใจร้อนอย่างนั้นเหรอ
ผมเหรอ
อืม
หมายถึงเรื่องอะไรอะผมไม่ค่อยนะ
คุณรอปูนไม่ได้เหรอ
ไม่ผมรอได้แต่ว่าจริงๆจะรอไหมล่ะ
ไม่เป็นไรผมแค่ถามว่าคุณเป็นคนยังไง
ผมว่าผมค่อนข้างจะเป็นคนที่เท่อะนะ
<laughs> หุบปาก
<laughs> แล้วก็
ไม่เคยมีหรอกสาระเฮ้ย
<laughs> แล้วก็
แล้วก็
ค่อนข้างจะฉลาด
อืม
<laughs> แล้วก็ อืมอัธยาศัยดี
อืม
ไม่ค่อยจะหลงตัวเองเท่าไหร่
อืม
มารยาทก็ดี
มารยาทงาม
ใช่ใช่ แล้วคุณน่ะเป็นคนยังไงอะ
ผมก็เป็นคนธรรมดา
<laughs>
เฮ้ยฮ่าฮ่าอยู่ต่อยแม่ แล้วเป็นคนใจร้อนหรือเปล่าอยากรู้อันเนี้ย
เป็นคนใจร้อนไหมเหรอ
เดี๋ยวนี้
ไม่นะ
ถูก
เมื่อก่อนอ่ะ อาจจะใช่แต่ตอนนี้ไม่อ่ะ มันก็ไม่มีอีกอยู่ดี
เรื่องไหนจะร้อน
เรื่องไหนจะร้อนเหรอ
มันต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณร้อน
มีดิเรื่องที่เว
ถึงจะเย็นมาก
ลาตายแล้วแม่งก็ซ้ำศพอยู่ได้ไม่รู้จะซ้ำทำไม แม่ง
ๆไม่ชอบเหรอ
ใครจะชอบซ้ำอยู่ได้ศพอ่ะ
<laughs> อุ๊ย
ไม่ขอโทษครับ
ขอโทษครับ ขับรถใจร้อนไหม
ขับรถใหม่นะ ผมขับใจเย็นมากอะแบบ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไปขับคนเดียวนะแบบนั้นน่ะ
เอ้ยไม่ประมาณ80ก็ได้อะอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน
เออ
<laughs> ผมล้อเล่น
แล้ว แล้วหิวอ่ะ
อะ
โมโหหิว
โมโหหิวใครจะโมโห หิว
ไม่รู้เลย
ไม่อ่ะไม่อ่ะแล้วก็เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรนะ
อือฮึ
แบบ พูดไม่ค่อยเก่งอะ
พูดไม่ค่อยเก่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่แต่แบบว่ารักหมดใจอย่างเงี้ยรักหมดใจอย่างเงี้ยเออตอนผมไม่อยู่อ่ะคุณดูสนิทกับพี่เด่นชัยนะ
<laughs> ผมเหงาอ่ะ ผมฝืนใจนะ
ผมจะบอกพี่เด่น
พี่เรน พี่เรนน่ะชอบขู่บังคับอยู่เรื่อยเลย พอคุณก็รู้ว่าผมมาเหม็นแอลกอฮอล์พี่เรนก็บอกว่าให้ยกให้ยกดื่มผมว่าแบบต้องปิดจมูกกินนะ
ถูกถูก ใช่ใช่ใช่ แต่คุณอยู่ไกลๆไหนได้กลิ่น
ไม่ เฮ้ย หมดแล้วงั้นเหรอเรื่องเล่าน่ะ
มันมีอีกเยอะเลย แต่ผมไม่อยากเล่าทีเดียวอะดิ
ได้ เพราะคุณนึกไม่ออกงั้นเหรอ
ผมนึกออกดิตอนนี้ก็นึกออกมันเยอะมากอะ
โอเค
แต่ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่ายังไง ผมว่าผมต้องไปเรียบเรียงคำพูดก่อนว่าคุณจริงๆนะ
ได้ ผมอนุญาต
เพราะว่ามันคิดไม่ค่อยทันอะ
ปิ๊งปิ๊งนะ